สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะแฟนเพจแอดมินนะคะวันนี้ก็ มาตามคำขอนะคะของ FC นะคะ FC ขอมาว่า น้องแอนฟิลเขียนตัวเลขให้หรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะน้องก็เขียนให้ทุกงวดอยู่นะคะแต่ว่าก็ ยังไม่เข้านะคะ ค่ะวันนี้ก็ แอดมินก็จะตามให้กับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะบอกว่า ให้แอดมินตามให้นะคะเข้าไม่เข้าไม่เป็นไรอยากเห็นน้องแอนฟิลว่าอย่างนั้นนะคะวันนี้ก็ พอดีน้องแอนฟิลนะคะกับตามาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องแอนฟิลแล้วก็คุณตาแล้วก็น้องแต้มพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
แล้วกันน้องกิน
สวัสดีครับ น้องแอนฟิล
สวัสดีสวัสดี FC ก่อนสวัสดีแต้ม
น้องแอนฟิลสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ พอแล้วไม่ต้องเยอะ
อ๋อน้องแต้มน่ารักมากค่ะ
น้องติม
น้องแต้มน้องแอนฟิลนะคะนี่ FC คิดถึง
นั่งดีๆ
FC คิดถึงลูก
นั่งดีๆว่าอย่าไปกัดหูกัน
กันหัวอะไรเซม
อย่าไปกัด
แอนฟิลคิดถึง FC ไหมครับ
คิดถึงครับ บอกเลย
คิดถึงไหมครับ
ครับ
ถึงครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงครับพูดนิดๆเอง
พูดนิดๆพูดไม่ดังเลย
พูดเสียงไม่ดัง
พอดี FC คิดถึงน้องแอนฟิล
ดูขาดิ นั่งดีๆวะ
นั่นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรตามภาษาเขา
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเอฟ
ไม่มีเปิดได้เปิด
คิดถึงครับ
คุณลุงน้องเขียนให้หรือยังเนาะค่ะ
เขียนให้แล้วครับ คืออย่างนี้นะเดี๋ยวลุงจะเล่าบอก
จ้ะ
ก่อนเขาจะเขียนในลุง มีคนอยู่บ้านเทพรักษานะ ลุงแกมาให้ มาที่สวนลุงอะไรมาหาลุงให้หาสมุนไพรให้นะ พอดีหาสมุนไพรให้เอาไปให้หลวงพ่อที่วัดเทพรักษานั่นแหละ ลุงก็ไปเอาไปให้แกพอดีแกไปเล่าบอก
นี่จะทัน
ว่า
นี่
อย่าเพิ่งพูดลูกอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวฟังตาก่อนเนาะ
เราบอกว่ามีหลานแกอายุ2 ขวบ 3 เดือน อันนี้ที่แกก็มีสวนทุเรียนเหมือนกันนะแกเพิ่งเริ่มปลูก
เอาบ่
แกว่าอยู่ๆหลานคนนี้ไม่เคยพูดเรื่องเลขนะเด็กผู้หญิง2 ขวบอ่ะ2 ปี 3 เดือน ก็เลยแกพูดว่าอันนี้หลานของตาอยู่บ้านเทพรักษา
ลายต้ม
แกก็บอกลุงทางนี้แหละที่เอาสมุนไพรไปให้แหละว่าหลานตัวเล็กบอก9447อย่างงี้นะเอ๊ะมัน
อย่าโดยให้
947
ครับ
ชื่อ
947มันก็น่าสนมันเลขมันก็สวยนะเลขผู้หญิงเด็กเล็กๆแต่ไม่เคยพูดเรื่องเลขวันนั้นแหละแกพูดอ่ะแต่ลุงไม่ได้อยู่ด้วยหรอกแกพูดกับบอกกับตาแกนะ เด็กเล็กๆ2 ขวบอ่ะ
ขี้เกียจนั่ง
ตาพูดให้ฟัง
ตาเล่าบอก
เลย อยากเดินนะ
ตาเล่าให้คุณตาแอนฟิลให้ฟัง
ครับครับ
อยากเดินเกียจนั่ง
แกก็เลยฝากมาซื้อเหมือนกันแหละ
อยากเดิน
ก็เลยพอตากลับมาคืนแล้วก็เอาไอ้บัตรตัวนี้ไปให้ยายแอนฟิวดู มีเด็กเล็กๆอยู่เทพรักษา เขียนอะไรบอกเลขให้ตาทางนู้นเขาแล้วก็ตาบอกตาทางแอนฟิวต่ออย่างนี้นะ แล้วก็เอามาให้ยายแอนฟิวดู ยายแอนฟิวจะเลือกซื้อพอดีแอนฟิวเห็นปุ๊บเลขหนูก็มีเดี๋ยวหนูจะไปเขียนให้
คุณว่า อืม
นี่ลุงเราตามเราตามหลักการนะเราตามความคิดเห็นที่ได้มานะ
เขาพูดอย่างนี้ อืม
ก็เลยแอนฟิวลงไปปุ๊บแกก็ดึงกระดาษเล็กๆมาแค่เขียน5ตัวเลย
อืม
ครับ
สไตล์ของน้องแอนฟิลเขาก็เขียนให้ 4ตัว 5ตัว6 ตัวเนาะ
เขียนให้ ลูกครับ5ตัว เลขแอนฟิวก็มีไม่ใช่มีแต่เด็กเล็กผู้หญิงเขาพูดอย่างนี้
นี่นะ
น่าจะแย่งกันว่าใครถูกใครผิดนั่น
<laughs>
<laughs> แกก็ไปเขียนเลยนะไม่ได้ไปนะ
เอาว่ะ อืม
แบบเอาเลข ร้านตาคนเทพรักษาเอาไปให้ยายดูนะ
อืม
แกไปเห็นปุ๊บเลขนูก็มีเลขนูก็ถูกเลขนูจะไปเขียน
อืม
แกก็ลงปุ๊บปุ๊บเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเดียว
อืมเขาเขียนให้5 ตัวอันนั้นลุงเอามาดูหน่อย
ครับครับนี่5 ตัว นี่เลขเอ็นฟิวเขียนฟิวเขียนเองนี่ลายมือเขียน
เขาเขียนเองบ่ โอ้ลายมือเขาเขียนเอง
สวยมาก ยิ่งเก่งนะยิ่งเขียนเลขชัดมากต่อไปอ่ะแต่ก่อนหัวกลับหางหางกลับหัวแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเก่งแล้วอนุบาล2แล้ว
อืม จ้ะ จ้ะ21064บ่ลุง
ครับ
เออมันไม่ค่อยติดเนาะ
ครับ เขาเขียนในไอ้เว็บ
เมจิกไม่ค่อยติดเนาะ ติด
อันนี้มันเป็นปากการะบายสีของเด็กอนุบาลเขาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เมจิกอันนี้เราลุงแค่เขียนวันที่ให้
อ๋อ อ๋อใช่เนาะ อ๋อ
อันนี้ลายมือแอนฟิลเลยนี่
อ๋อในจอ
ครับ
ใกล้ๆด้วยลุง
ครับ
จ้ะ
ของแอนฟิลเขียนเมื่อวันที่ น่าจะ28นะ
บ่
ครับ
28
28หรือ27 28นี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม
นี่เลขแอนฟิลนะที่เขียน
จ้ะ
น่าจะ27หรือมากกว่า
21064เนาะ
ครับ
อันนี้ลายมือเขาเขียนเอง
เขียนเองลายมือเขียนสวยมาก
อืมจ้ะ
แต่เด็กผู้หญิงที่ให้มาเนี่ย มันเขียนไม่เป็นยังไม่เข้าโรงเรียนเพราะว่ามันเพิ่ง2 ปี
แต่เขาพูดเหรอ
เขาพูดบอก
อืม แต่ของน้องเอ็นฟิว21064เนาะ
ครับอันนี้ของแอนฟิลนะนี่
5ตัว
ครับ
21064
64
ไม่เห็นหรอก
ของแอนฟิล
แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม FC เนาะ
ครับอันนี้เลขของแอนฟิลโดยตรงอันนี้
อันนี้เลขของน้องเอ็นฟิวนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีของน้องอีกคนหนึ่งเนาะ
อยู่เทพรักษา
เทพรักษา
อันนั้นอายุประมาณ2 ปี 3 เดือน
อืม
อยู่อย่างน้อยมากเด็กผู้หญิงตัวดำๆอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
อยู่ในสวนยาง
อ๋อ
ครับอันนี้ก็ลุง ตาแกก็ให้ลุง
อืม
มาเหมือนกัน
ทีแรกว่าจะพาไปตามเนาะแต่บังเอิญ
ครับ มันจุจะ
น้องไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
แล้วคุณตาก็ไม่มีเวลาด้วย
ครับ
ดูงวดนี้ไปก่อนเนาะ
ครับ
ถ้างวดนี้เข้านะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะตามให้นะคะ ไหนน้องเขาเขียนให้ยังไงเนาะลุงไม่ได้เขียนเนาะใช่ไหม
ไม่ได้เขียนไม่เป็นแต่
เขาพูดเหรอ
ตาแกบอก
อ๋อตาบอก
เด็กมันพูด9 947เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้ 947
ครับ ตาแกพาไปตัดหญ้าในสวนทุเรียนอ่ะ
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าในสวนทุเรียนพอดีอยู่ๆหลานแกแหละพูดเรื่องเลขที่จริงไม่เคยพูดนะงวดนี้แหละพูดอ่ะ
อืม อืม
น่าจะพูดวันที่26ประมาณนี้แหละแกบอก
จ้ะ
26แกก็สารบอกตาต่อที่ตาเอาสมุนไพรไปให้หลวงพ่อนะ
จ้ะ
ก็คุณคุยกันดีแกก็เราบอก
947เนาะ
947นี่
อืมค่ะ
3ตัวเท่านั้นเอง
จ้ะ
แกพูดจากปากเลยนะ
จ้ะ
ก็ลง
แล้วตาก็บอก ตาของเด็กผู้หญิงนั้นก็บอกคุณตาแอนฟิลต่อเนาะ
ครับเพราะว่าเพื่อนสนิทกันนะเคยมาหาหลักสูตรการปลูกทุเรียนเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เอาลงก็ได้ลงเอาลง
แกเค ยมาสวนนี้บ่อย ก็ไม่แน่นะเราก็
เนาะ
เอาไปพิจารณาดู
จ้ะ
มันเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้แหละว่าเพราะเด็กมันเนาะ
แต่ไม่ได้ก่อน
เด็ก อยู่ๆมันก็พูด มันก็ไม่แน่เหมือนกัน
จ้ะ
มีผิดมีถูกอย่างว่าแหละ
จ้ะ
ไม่จะให้มดเข้า
ตอนแรกแอดมินก็ว่าจะไม่ตามน้องแอนฟิลเพราะว่าแต่น้องเขาแค้นให้ทุกงวดเนาะ
ครับ
แต่ว่ามี FC เขาบอกว่าถูกไม่ถูกไม่เป็นไรอยากเห็นน้องว่าอย่างนั้น วันนี้บังเอิญเห็นน้องเนาะ
ครับ แกอยู่เล่นกับยายคนหนึ่ง
เพราะว่าปิดเทอมแล้วเนาะใช่ไหมคะคุณตา
ครับปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วก็เลยได้อยู่กับคุณตาบ้างกับยายบ้างเนาะ
ยายครับอยู่กับยายคนหนึ่งยายมี2คนอันนี้ยายของแต่แต้มอยู่กับยายของแต่แต้มไปก่อนยายเขาแท้ๆ
เป็นญาติกันเลยเนาะ
ครับญาติเขาแหละ
เป็นญาติกันนะคะ
ญาติ
มดแดงกัดเด้ออย่าไปใกล้ มดแดงเยอะ งวดนี้ก็ผิดถูกไม่รู้เนาะ
ขอให้ ครับก็ให้ FC ทุกท่านไม่ว่าลุงหรือคุณยาย FC ที่ดู ในคลิปในเพจก็พิจารณาดูเอาครับ
จ้ะ จ้ะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางเนาะ
ครับก็เลขก็มันก็
มีเข้ามีหลุด
ครับ
จ้ะ
มันก็สวยเนาะเลขเขานะ
จ้ะ บางทีน้องก็อาจจะพักไว้ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ครับงวดนี้ก็ไม่แน่
<laughs> ก็ไม่มีอะไรแน่หรอกลุง
ครับ
จ้ะ
งวดนี้ก็ไม่แน่บางทีเขาก็พาเนี่ยเขาเริ่มโตแล้วเริ่มผอม ตัวยื
น้อยยืดตัว
ดตัว
เริ่มโตแล้วน้องแอนฟิลเขาบอกว่าถ้าเริ่มโตนี้เลขก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
เริ่มผอม ครับ ครับ
ก็จะดูอีกทีหนึ่งถ้าน้องมีเซนส์อาจจะพักไปประมาณ1
ครับดู
ปี แล้วก็ค่อยตามใหม่
ครับ
เหมือนตอนที่เขาเด็กๆเนาะ
ครับอันนี้พลาดไปประมาณ5
ตอนเขาเด็กๆ6แล้ว
งวดแล้ว6 งวด 6อันนี้งวดที่7เนาะ
จ้ะ จ้ะ
งวดที่7 21064
จ้ะ
ก็ติดตามดูมันจะเข้าอีกหรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เขาไม่เข้าก็เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
ก็ประมาณนี้แหละ ครับก็ประมาณนี้แหละ
จ้ะ ค่ะน้องแอนฟิวนะคะที่แรกแอดมินก็จะไม่ตามให้แหละเพราะว่า FC ขอมาก็เลย ตามให้นะคะ
ครับ
คิดว่าจะพักไว้ก่อนน้องแอนฟิวเนาะ
ครับ พอดี FC
FC ถามมาก็เลยตามให้
ถามก็เอาให้ท่านไปเนาะแล้วแต่ครับ
ตามให้ก็แล้วกันนะคะเนาะ จ้ะ
เพื่อมันจะได้หรือไม่จะเข้าหรือไม่เข้า
สุด ผิดถูกก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
จะให้เป็นแนวทางนะคะอย่าด่าอย่าว่ากันกันแล้วกันนะคะ
ครับ
เลขของ คุณลุงด้วยเนาะ
ครับ
ไอ้ที่ว่าคุณลุงเห็นที่ว่านกไปจิก ต้นไม้อะเนาะว่าต้น
ต้นไม้ใช่ใช่ครับ
กล้วย
ต้นกล้วยมันไปจิกมัน
เป็นตัวเลขเนาะลุง
มีเล็บมันไปทำรังอยู่มันเป็น
อืม
22หรือ80อย่างนี้นะ มันก็หลายหลายหลายตัวแหละแต่ไม่รู้เราจะเอาอันไหนก็เอา
จ้ะก็ลงคลิปไปแล้วเนาะ
ขับลงไปแล้ว
จ้ะ
เพื่อมันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ค่อยดู
ลง จ้ะสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณลุง
ครับ
นะคะขอบคุณคุณลุงมากๆเลยเนาะค่ะเนาะจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับสวัสดีครับ